เรื่องของเสี่ยแป้งนาโหนดนะคะ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมามีการปล่อยคลิป EP 3 ค่ะ ใจความนะคะก็คือทวงถามหาความยุติธรรม ถึงสาเหตุไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวเพียงคนเดียว
ไอ้นี่หรอกครับถ้าผมพิจารณาดูว่าดี ตันว่างมาเลยวงเงินแต่เลยเรื่องว่าตันตั้งกำหนดไงผมได้ประกันได้ก็ตันตั้งมาเลยว่าวงเงิน10 ล้าน100 ล้าน เผื่อไม่ให้ผมได้ประกัน ถ้าผมหามาได้ก็ เอาเลยครับ ไอ้เงินเคยตามที่ว่าได้ประกันติดEMก็บอกผมยอมผมเขียนมาแล้วครับว่าติดEMก็ได้
นี่เป็นคลิปที่ 3 ของนายเชาวลิตทองด้วง หรือว่าเสี่ยแป้งนาโหนด ผู้ต้องขังหลบหนีได้ปล่อยคลิปความยาวเกือบ 5 นาที ตั้งคำถามสาเหตุอะไรที่ไม่ได้ถูกประกันตัว หรือว่าตัวเองนั้นถูกกลั่นแกล้ง
ต้านอุทธรในการต้านกันตอนน้องจังหวัดพัทลุง
จึงตั้งคำถามว่าเหตุใดศาลระบุเพียงว่าได้ใช้ดุลยพินิจแต่ไม่กำหนดวงเงินประกันหรือเงื่อนไขต่างๆ
ผมตอนนี้ตัวคดีครับ ผมผู้เดียวที่ไม่ได้รับการประกันตัว
เพื่อให้สู้คดี
ถ้าว่าคนอื่นจะรวดตัวคดีพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ได้ประกัน
พร้อมกับยอมรับเงื่อนไขทุกอย่างทั้งติดกำไล EM วางหลักประกัน
สาเหตุกับที่ได้ประกัน
ช่วงท้ายคลิปเนี่ยนายเชาวลิตยังขอโทษหน่วยงานที่ได้กล่าวพาดพิงถึงนะคะโดยบอกว่าที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าความอึดอัดใจคือในคลิปเนี่ยฟังดูแล้วเหมือนเริ่มอยากจะมอบตัวละแต่ขอให้รับประกันได้ไหมว่าถ้าเกิดมอบตัวไปปั๊บเนี่ยจะอนุญาตให้ประกันตัว
แล้วคนอื่น
ด้านนายกองตรีดร.ธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีเข้ายื่นจดหมายของแป้งนาโหนดนะครับถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกรมราชทัณฑ์เป็นหลักครับโดยปัญหาที่เกิดขึ้นในเรือนจำตามที่แป้งนาโหนดส่งเรื่องร้องทุกข์มาเนี่ย รวมด้วยการมี3เรื่องจากทั้งหมด7เรื่องที่ส่งมาเรื่องแรกก็คือมีตำรวจเรียกรับเงิน เรื่องที่2คือสินค้าในเรือนจำราคาสูงมากและเรื่องที่3มีผู้ต้องขัง2รายที่ถูกทรมานถูกลงโทษด้วยการทำร้ายร่างกาย ส่วนเรื่องที่ยื่นต่อสำนักงานอัยการสูงสุดเป็น1ใน7เรื่องที่แป้งร้องทุกข์เข้ามาก็คือกรณีอัยการระดับสูงเรียกรับเงิน 500,000 บาทแต่แป้งไม่ยอมจ่ายก็เลยโดนฟ้องดำเนินคดีเพียงคนเดียวขณะนี้เรื่องนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
ส่
ส่วน
วนที่แป้งนาโหนดพูดถึงการประกันตัวไว้ในคลิปที่ 3 นายธนกฤษบอกว่าการจะได้ประกันตัวหรือไม่เป็นดุลยพินิจของศาลไม่สามารถก้าวล่วงได้พร้อมกับย้ำว่าหากวันนี้แป้งนาโหนดยังไม่ออกมามอบตัวก็ไม่สามารถประกันตัวได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ในเรือนจำหากจะประกันตัวได้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ครับ
ถ้าแป้งไม่ออกมามอบตัว ก็ไม่ต้องไปพูดเรื่องการประกันตัวหรอก เพราะอะไรเพราะว่าตัวคุณไม่ได้อยู่ใน เรือนจำคุณจะไปประกันตัวยังไง เพราะฉะนั้นการที่คุณจะประกันตัวได้เนี่ย คุณต้องกลับเข้าสู่กระบวนการซะก่อน นะครับ ก็พูดผ่านสื่อทีวีเนี่ยนะครับ แล้วผมก็มั่นใจว่าเขาก็ฟังผมพูดอยู่
ขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตำรวจโทนพวัฒน์อารยางกูล รองจเรตำรวจแห่งชาติ เป็นผู้มารับหนังสือ โดยนายธนกฤษบอกว่าที่มายื่นให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพราะในจดหมายของแป้งนาโหนด มีตำรวจยศพันตำรวจโทและนายดาบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย พร้อมทั้งยังมีการระบุเส้นทางการเงินว่าใครบ้างที่เกี่ยวข้อง จึงอยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำเรื่องนี้ให้เกิดความชัดเจน